สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์บรรทองครับ ตอนนี้อยู่ในเขตลำลูกกาตำบลบึงทองหลาง จังหวัดปทุมธานีมาพบกับแฟนพันธุ์แท้ครับ4รุ่นแล้วครับ ซึ่ง ข้าวที่ท่านกำลังเห็นนี้รุ่นที่4ครับรุ่นที่4เดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงเลยสวัสดีครับ
ผมนายวิรัตพุ่มสวัยครับ
พี่วิรัตพุ่มสวัยเกษตรพิทักษ์โลกก็ลงไปรอบหนึ่งเนาะ
ครับ ครับลงไปรอบหนึ่ง
รอบนี้รุ่นที่เท่าไหร่
รุ่นที่สี่ครับ
รุ่นที่4แน่นอนครับเราก็มาติดตามดูว่าข้าวอันนี้ข้าวอะไร
กข41
กข41อายุ
40 วันครับ
40 วันครับท่านผู้ชมครับดูครับดูครับเม็ดเดียวข้าวเม็ดเดียวดูการแตกกอครับโอ้โหรากยาวเป็นศอกนี่รากแบบขาวด้วยนะครับนะครับ สมบูรณ์มากเลยครับ นะฮะ ดูความอวบอ้วนของต้นถือพี่รัฐถือนี่หนึ่งโอ้โหยาวมากเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นแบบ แตกกอแบบอวบๆอ้วนๆนะครับแล้วก็รากสมบูรณ์มาก
ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ใบเขียว
นี่ ดูรากแขนงครับโอ้โหแบบมาพร้อมเลยครับเห็นแบบนี้แล้วเป็นไงบ้างพี่
ดีใจครับ
ดีใจนะแล้วลักษณะต้นรอบนี้มันเป็นไง
ต้นใหญ่ใบเขียวครับ
นะต้นอวบอ้วนมากเลยนะครับผมดูนี่โอ้โหแบบ
อวบ ใหญ่ใหญ่ แค่40 วันเองครับเนี่ย
ถ้ามันท้องเป่งขึ้นมานี่จะกลมสวยมากเลยนะใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับพี่วิรัต แปลงนี้รอบที่แล้วกี่ไร่นะ
แปลงนี้20 ไร่ครับ
20 ไร่ข้าวเป็นไงได้เท่าไหร่
ประมาณ18 เกียนรอบที่แล้ว
18 เกวียนรอบที่แล้วนะครับก็มากกว่าก่อนเคยใช้ถูกไหม
ครับ ก่ อนใช้
พอมาใช้โฟทีก็มากขึ้นเรื่อยๆ
เพิ่มผลผลิตเรื่อยๆ
แต่ที่แน่ใส่ปุ๋ยไปกี่ลูกเนี่ย
3 ลูกครับ
3 ลูก <laughs> ใส่ปุ๋ยไปแค่3 ลูก
<laughs> ตกใจ
นะตกใจ <laughs> นะประหยัดไหม
ประหยัด
ประหยัดโคตรเลยนี่ยาฆ่าแมลงอะไรก็ยังไม่ได้ฉีดนี่
ยังเลย
โอ้โหสุดยอดนะครับนะ
น่ะ
ครับหัวเราะด้วยความสะใจครับนะครับ 20 ไร่ใส่ปุ๋ย3
ใส่ปุ๋ย 3ลูก
ลูก ของจริงครับพี่วิรัต นะครับรู้สึกว่าปีนี้ก็จะเจอปัญหาเรื่องของอะไรนะ
ไอ้หญ้าครับผักปอด
ผัก พวกหญ้าผักปอดอะไรเยอะเนาะบางแปลงเห็นบอกว่าโละแล้ว
ครับเยอะ ล้มเลยนู่นล้มใหม่แบกนู่นนะ
หลายแปลงเลย
ครับ
แสดงว่าท้องทุ่งนี้มีแปลงเราน่าจะรอดอยู่แปลงเดียว นะโอเคสุดยอดมากนะครับมีอะไรอยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรบ้างครับ
ครับ มีครับโอ้โหถ้าใช้โฟทีแล้วต้นใหญ่ใบเขียวต้านทานแมลงด้วยครับ
นี่ <laughs> ลากยาวด้วย
นี่ หลักยาว
ยาวเป็นศอก
ศอก
ยาวเป็นศอกเลยยาวเป็นศอกนะของจริงครับโอเคขอบคุณมากเลยครับพี่วิรัตสวัสดีครับ
ครับ ครับ